พระเจ้าห้าร้อยชาติ เรื่องที่เจ็ดสิบแปด มตโรทนชาดก ชายผู้ไม่ร้องไห้ถึงความตาย พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลมหาเศรษฐีร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติมหาศาล จึงใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข เมื่อเจริญเติบโตเป็นหนุ่มบิดามารดาก็ถึงแก่กรรมตามกันไป พระโพธิสัตว์และพี่ชายได้สานต่อกิจการของครอบครัวเรื่อยมา อยู่มาไม่นานนัก พี่ชายก็เสียชีวิตลงด้วยโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ในวันที่พี่ชายตาย บรรดาข้าราชการญาติพี่น้องมิตรสหายทั้งหลาย ต่างพากันร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจ แต่พระโพธิสัตว์ยังคงมีอาการปกติ ไม่มีอาการโศกเศร้าเสียใจใดๆเหมือนคนอื่น ญาติคนหนึ่งได้พูดขึ้นว่า พี่ชายตายทั้งคน ทำไมเจ้าถึงไม่รู้สึกเสียใจ ไม่เห็นร้องไห้คร่ำครวญเหมือนคนอื่นเล่า เมื่อได้ฟังแล้วจึงกล่าวขึ้นว่า พวกท่านไม่รู้จักโลกธรรม โลกธรรมมีแปดประการ คือ มีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ สุข ทุกข์ สรรเสริญ นินทา ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นกับทุกคน บัณฑิตจะได้รับผลกระทบ คนพาลจะมีแต่ความเดือดร้อนร่ำไป คนที่โง่เขลาเท่านั้นจึงพากันร้องไห้คร่ำครวญกับคนที่ตายไปแล้ว ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ก็ต้องถึงแก่ความตายด้วยกันทั้งนั้น ชีวิตไม่มีความมั่นคง การมีความสุขทุกข์เป็นสิ่งธรรมดา ฉะนั้นการร้องไห้ไม่มีประโยชน์ ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ ทุกสิ่งย่อมมีดับสลายไปตามเวลาของมันเอง พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นะหิรุณัง วาโสโกวายา วัญญาปริเทวนา นะตังเปตานะมัฏฐายะ เอวังติฏฐันติ ญาตโย การร้องไห้ ความเศร้าโศก หรือการคร่ำครวญร่ำไรใดๆ ย่อมไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่ตายแล้วก็คงอยู่อย่างเดิมนั่นเอง ยี่สิบห้าทับแปด